นักเรียนคะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องไตรยางศ์กันนะคะ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งตัวพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวเนี่ยค่ะ ออกเป็น 3 ส่วน ที่เราเรียกว่าอักษร 3 หมู่นะคะ ก็คือมีอักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเขียนกันนะคะ ว่าอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำเนี่ย แต่ละหมู่มีกี่ตัวและอะไรบ้าง เรามาเขียนกันนะคะ พยัญชนะหรืออักษรหมู่แรกที่เราจะเขียนนะคะ นักเรียนก็คืออักษรกลางค่ะ อักษรกลางที่นักเรียนได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ที่เขาบอกว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ เรามาเขียนกันค่ะ มีตัวอะไรบ้าง เรามาเขียนหัวข้อก่อนนะคะ อักษรกลางค่ะ มีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ นักเรียนจำได้ไหม เขียนหัวข้อไว้ด้านบนตรงกลางแบบนี้ละค่ะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวที่ชิดเส้นนะคะ ก็คือตัวกอค่ะ นักเรียนเขียนกอนะคะ เว้น 1 นิ้วนะคะ นักเรียนจะเห็นไหมเอ่ย 1 นิ้วนะคะกอจอไก่จิกนะคะ แล้วก็เว้น 1 นิ้วเหมือนเดิมนะคะ เด็กก็คือตัวดอชฎาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นตอประตักมาดูกันค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่ได้เลยนะคะ พอเขียนครบทั้ง 9 ตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ขีดเส้นคั่นนะคะ แล้วก็ขึ้นหมู่ต่อไปเลยค่ะ หมู่ต่อมาคืออักษรสูงนะคะ มี 11 ตัวค่ะ เรามาเขียนกันเลย เริ่มจากตัวขอไข่นะคะ เว้น 1 นิ้วเหมือนเดิม เขียนขอขวดค่ะ แล้วเว้น 1 นิ้วเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ครบทั้ง 11 ตัวแล้วนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นคั่นเหมือนเดิมค่ะ หมู่ที่ 3 นะคะ อักษรต่ำค่ะ มี 24 ตัวนะคะ เขียนกันเลยค่ะ นี่ค่ะนักเรียน เราเขียนหมู่ที่ 3 เสร็จแล้วนะคะ เราจะเหลือ 1 บรรทัด เพื่อให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะนักเรียน เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไตรยางศ์จากอักษรพยัญชนะทั้ง 44 ตัวนะคะ แยกเป็นอักษรกลาง 9 ตัว อักษรสูง 11 ตัว แล้วก็อักษรต่ำ 24 ตัวนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลด้านล่างด้วยนะคะนักเรียน เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝึกกันบ่อยๆนะคะ